ทุกคนมันนี้กิ๊กสีหาไปไท่ใครเด้อนี่เนานะสิฮาไปไถ่ใครนำกันเอาไปส่วงเขาเจ้ายู่ฮีลารัสนะค่ะเนาะนนี้ก็เป็นมือวอนเศร้าโอ้กะแจรถอยู่ไส่นเนาะกะแจรถ โอ้ oh my god ซอกระเจลุรถไปตลาดสนาคามจ้าใครใครอันเล้นบอเด็กนอนอียักไปนำไปบไดยแล้วสิมาฮับเอาติงบัดไม่มาไปซื้อเค้กก่อนดูดิฮะเด้อมาไปซื้อเค้กกันสิมาเฮียเอาโอเค okay. let's go เด้ทุกคน ็นไข่อ้นี่นะาะไข่เอาไว้กินเนี่บอไขาบ่บอกเดดขนเด้ไปขายไข่ลังการเล้วจิมมฮัก่อาเด้อ คนใดสิมาหับเอาเด้อมันอะไสิมาหับเอาเ็ดหอนสิละเกินทุกคนด่นาะได้สิหกแวัวหลานแหงนะ กับบกใกล้ป่นได้ดีทุกคนขี่รถแป๊บเดียวแป๊บเดียวพอหอดอ่ะ นะคามเ้อ ตัวนี้หงเทียนทุกคนหงเทียนหมอซอสนาขำบุกบุกไม่กินมากมากแย่กับโดดดก ไปขี่ว้เดี๋ยวนี่นะตลาดเจนขามหอแล้วเด้อแถวนี้ก็จะเป็นแบบเออนะตลาดนอกก็คือคือคอนแหละนาำค่ายพอคท้ายเพื่อง แล้วถึงแล้วถึงแล้วเจตูนใครคะห้าสิบกินหรือไข่ตุน,ตน,ตนฮะมากบอกอ้กวาวเสียบก็หล่ะ,ะม,ม,มันหนัวนนะบอกมันบกบม่ไนไล่สิ่ง โอเคไปยังอะไรสดบัวลาไลายสดมาเสี่ยมาเสิเฮ็ดอันนั้นกินเอาอันนั้นถั่วงอกถั่วงอกจ้าถุงเล็กนะกินไม่หมดได้อ่อนหรือเปล่า มีเด้อค okay. okay. ่ะเด้อล็อกประตัวก็ตู้ยิมเด้อเลยตัวเมี่ยงคือคืนเดียวนี่นะธรรมดาโอก็เมี่ยงคือคืนค้าไปเรื่อยๆโอเคโอเคบอดายโล่เปล่าได้แต่วย่องซีเมือนคน นี่ <Đ> ถ้ามีก็จะเป็นหานไข้เครื่องยังประมาณนี้นะมือน้าได้สิสังใจพามาเลาะรู้สึกว่าตอนในซื้อหม้อมาใส่เลยนะมีตะเวนซ่องดวง จะมีธนาคารก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ใส่ซิลเซอร์ปอให้คนน้อยก่อนเอาอันซองก่อนใส่เข้มเด้อ เมือจ้าบัดนี้เมือจ้าอ่งเนื้อจะ,จะมีคิวรถก็จะมีคิวรถอีหานไฟรยาดมีนานไพรเพื่องต่างๆ กินยูทุกคนก็มี่คายนั่นแหละจะเป็นบ้านนอกพ่อกะกระจีเลยทุกคนก่สร้างที่บ้านนอกอันนี้เป็นห้องวัก,กาศห้องอัน ขาจะเอื่ได้ก่อกเดี๋ยวสิอ่านปลายให้ไปท้องบางากาเนาะแบบโอ้หรือว่าองค์การปกครองเมืองอย่างนี่เนะี่ยกำนักพลังงานปกครองเมืองเมืองธนาคารกรกันาคามกับอ่าอธงเหียนธนาคเนาะประมาณ อันนี้กัแบแมพทางโค้งอันนี้เป็นแบบโค้งที่มีคุกโบเวิร์กนะอันนี้เนาะทางพั่วไปลแล้วก็จะเป็นบ้านปักมีนะเป็นบ้านของเราเอง ไโทรศัพท์มาล่ะอันเกาซอันหกกรบดอันอันเครื่องอันฮอรบกก้อนเครื่องอันอันนั้นเกาซ้องะหกเอาเกาซ้องฮหกกมามือก้อนทั้งก oh ับมามือนีเซานี้ <m uch ungen> <m uch imes> แจงไปแล้วเป็นเครื่องซับอัางส่แกสแก๊สน้อยๆดอกอัลละฟแปดพันสองอันกับสิบหกสิบหกพันสาพันตัวนี้ ออ,อันูออเอาคืออาจารย์พนักงาน,นามาฝึกงานเมือนั้นน่ะเออ

ประมาณนี้ทกคนตัวนี้เป็นทางเก้าขนาถ้าทางไม่ผมก็จะเรียบประงามขันว่มามือได้ทีแล้วพนมบตกนี่ความปุ่นนี่เพ่ให้เบาเลย เกือบจะประเทศลดเลยเห็นป่ะโอาคไหม กิกซื้อยังมาตอนไหนเหรอเหตุยังเอาเห้เจไดเอาขอบใจเด้อบใจกินกับท่าว่าฮุละกอนเด้อสืได้เครื่องมาพร้อมเซจซื้อหัหวงอกมานำาว่าเ็ตก็จับกินเนาะ สิหาบเพชรก็จับนากันเลยก็จับสูที่เร่งด่วนง่ายๆโอเคเนาะจบคลิปนี้ขอบใจสําหรับผูติดตามละการหับสมอย่างต่างๆมาบ้าแล้วเงินก็หมดทุกคนไปค่อยๆมาเงินก็หมด